โอเคครับผมก็ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมนะครับ ในปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่ว่ามีของอะไรบ้างนะ ผมจะเริ่มจากตัวละครก่อนเลยนะ สั้นๆง่ายๆตัวละคร ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือครบทุกตัวครับไม่มีตัวไหนขาดสักตัวเลยครับครบทุกตัว เห็นปะครบทุกตัวเลย ส่วนคู่หูก็ไม่ค่อยครบนะ ที่เหลือก็คือเขาแจกแบบ Evo Pass ไงเห็นปะ เอาจริงตัวผมไม่ครบแหละทุกตัวเลย มีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8ตัวนะครับที่ผมมี ประมาณ8ตัวนะที่ผมมีนะคนดู วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูแฟชั่นเดี๋ยว ก็ถ้าเป็นเซต มันเรียกว่าเซตอะไรวะเซตแบบนี้แล้วนะ มีประมาณ65นะเป็นไงพอได้ไหม พอตึงไงพอตึงพอไปต่อได้นะ ส่วนเซตที่มันไม่แยกนะครับ เซตที่มันไม่แยกถูกแล้ว ก็มีประมาณ3ตัวนะมีทุงทุงแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย ส่วนหัวนะครับก็มีประมาณ65 65หัวนะครับ ผมจะค่อยๆเลื่อนแล้วกัน ส่วนไอ้หมวกอะไรไม่รู้เนี่ยอะไรสักอย่างนี่แหละ มีอยู่ประมาณ43นะครับก็คือไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนลายเพ้นก็มีอยู่17เสื้อ มีอยู่134ครับคุณดู134นะผมจะค่อยๆเลื่อนนะผมจะไม่แตะนะ ผมจะค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนนะเห็นไหม ก็จะมีแบบของเดิมๆนิดๆหน่อยๆนะครับ กางเกงมีอยู่95ครับผมตอนนี้ <coughs> รองเท้า มีอยู่ประมาณ6 87เลยไม่ใช่6 87เรามาดูของตัวผู้หญิงบ้างดีกว่า
I know, I'm smarter than most people.
ตัวผู้หญิงนะครับเซตที่ใส่ได้นะ ไอเซตที่มันแบบ ไม่แพ็คแล้วกันเรียกแพ็คกันนะเซตแพ็คนะครับก็จะมีประมาณนี้นะของตัวผู้หญิง ผมไม่ค่อยได้รีวิวนานแล้วก็จะลืมๆหน่อย ส่วนอันนี้ก็มีประมาณ3อันเนี่ยอันนี้ใส่ได้เลย นะครับผม หัว อันนี้ของผู้หญิงนะ เห็นไหม ผมจะค่อยๆเลื่อนนะของผู้หญิงอะเห็นปะก็มีเท่าๆกันนะ เห็นปะ คุณดูว่าไงอะของก็พอได้เอาเนี่ย ดูเอานี่ เห็นไหมดู โปเนี่ยนะค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อน ผมจะพามาดูคอลเลคชันนะ คอลเลคชันมีอยู่25ครับผมกระเป๋าทางด้านของกระเป๋านะมี25นะผม25นะ กล่องศพมีประมาณ30อ่ะ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยใส่ skin พวกกล่องศพกับกระเป๋าเท่าไหร่นะ บอร์ดมีอยู่28เห็นไหม มีอยู่28ส่วนสกายบอร์ดเอ้ยไม่ใช่สกายวิงไม่ใช่สกายบอร์ดสกายวิงมีอยู่1นะ บอร์ดมีอยู่35โอ้ท่าทางมีอยู่30ครับ ก็จะมีท่านี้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 ท่านี้ท่านี้แล้วก็ท่าแรงนะ นี้นี้นี้ เห็นปะท่าผมก็พอได้เห็นไหม ส่วนถ้าเปิดตัวก็มี1นะ skill ก็ประมาณนี้นะ ท่าพิเศษไม่มีโปรไฟล์ครับผมโปรไฟล์ อันนี้คือโปรไฟล์ของผมนะ เห็นไหม ค่อยๆเลื่อนก่อนค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน เห็นไหม โปรไฟล์ผมจะประมาณนี้นะ พื้นหลังครับผมพื้นหลังผมจะเลื่อนเลื่อนเลยนะ ผมจะค่อยๆเลื่อนดีกว่า อันนี้คืออันนี้มี1แต่ผมไม่ยอมใส่ไง ยามฐานะมีอยู่7ครับผมประมาณนี้รหัสผมนะ รหัสผมที่เล่นปัจจุบันเลยประมาณนี้นะ บางของบางทีบางกิจกรรมผมก็เล่นไม่ทันนะ มันเป็นช่วงที่ผมเลิกเล่นไปก่อน ส่วนมากจะเล่นไม่ทัน รถจะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นปะ เอาจริงมีอยู่4นะเนี่ย อันนี้ก็มีอื่นๆก็ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ ประมาณนี้เลย กล่องมี12อันนี้คือผมชอบเก็บไว้ไง ต่อไปก็ skin ปืนแล้วกัน skin ปืนนะครับจะมีทั้งหมด เดี๋ยวนะ1 2 3 4มี4กระบอกนะAK ก็มีประมาณ1 2 3 4 4แล้วก็โอเค4นี่แหละ สกามีอยู่ประมาณ3นะผมกอซ่าไม่มีฟาร์มาสมีอยู่5เอ๊ะผมลืมบอกไอ้พวกนี้เขาแจกกันเนี่ย ไอ้พวกปืน AK สกาอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้มันแจกกันเนี่ย อย่าลืมเข้าไปรับกันนะผม A8 นี่ มีอยู่3พาม่า1อัก1นะ คาร์เฟลมีอยู่5 คิงวิเชอร์มีอยู่ประมาณ3 skin อันนี้ก็3 skin เหมือนกันA14 นะจะมีทั้งหมดนะครับ4 skin อันนี้ก็ มีประมาณ2 AVD ไม่มี <coughs> วูวิเกอร์ วูวิเกอร์มีประมาณสอง skin AC 80มีหนึ่ง skin 100 นัดมีทั้งหมดประมาณ นับก่อน สี่กระบอก A60 มีอยู่ประมาณห้า skin นะครับ ขอไม่มี UMP มีประมาณทั้งหมดห้า skin MP5 ห้า skin VSS สาม skin นะ ผมจะไม่ค่อยแตะแล้ว MP40 ก็จะมีประมาณสาม skin นะครับผม แล้วก็จะมี MP40 อัพวิลได้หนึ่งกระบอก มีแค่กระบอกเดียวนะ P90 P90 มีทั้งหมดสี่ skin นะครับผม ทอมสัน ทอมสันมีหนึ่ง skin เวกเตอร์มีอยู่ประมาณหนึ่ง แม็ก 10 มีอยู่ประมาณสี่ ไบสันมีอยู่ประมาณสาม ลูกซองยาวจะมีอยู่ประมาณสอง <coughs> สเปซ สเปซจะมีอยู่ประมาณทั้งหมดนะครับ ประมาณสี่กระบอก ซองควงมีอยู่หนึ่ง แม็ก 7 มีอยู่หนึ่ง ซองชาร์จมีประมาณหนึ่ง โทก้อนมีประมาณหนึ่ง ซองใหม่มีประมาณสาม skin นะครับผม AW AW จะมีสองนะครับ Kar 98 <coughs> Kar 98 จะมีอยู่สาม ไม่นับรวมเป็นวันด้วยนะ M241 ปืนฮิว <coughs> ปืนฮิวหนึ่งนะครับผม ปืนพก ปืนพกมีอยู่ประมาณสอง อะไรวะ ซองพกมีอยู่ประมาณสามนะครับ M500 มีอยู่หนึ่ง อันนี้ก็มีอยู่หนึ่งนะ เห็นไหม เออ กระทะ กระทะคือผมไม่ชอบใส่นะ ผมจะไม่ใส่เลยเว้ย มีอยู่ประมาณเจ็ดนะครับ มีดประมาณนี้ เห็นปะ เออ ไอพวกนี้คือผมมีไง แต่ไม่อยากใส่ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หมัดไม่มีนะ หมัดไม่มี ระเบิด 20 โอ้โห ไอวอล 20 เหมือนกันครับ เท่ากันหมดเลย M79 ประมาณนี้ ใครที่รับชมคลิปจนจบก็ขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม เจอกันอีกทีในคลิปหน้านะ